ป่ะ
โอ้ยค่ะ
โอ้โอ้ เดี๋ยวถอยก่อน
เอ๊ะ มีแบนแล้ว
ยังเกือบอยู่ โอ้ยไม่ขึ้น เอาโอ้ย
แล้วคิดยังไงเล่น EM
คิดถึงเอาตรงๆเลย แมนผมเลยนะ
แล้ว แล้วตัวเกาหลีเป็นสายอะไรไปแล้ว
วอย
อืม แต่ไม่ดีกลับมาเห็นว่ามีใบเป็นคาเฟ่
ครับรีให้มาม่าไปแล้ว
<laughs>
โอ้แค่อังค่ะแหลกมาก ดีเลย์กดยา4 วิที่แท้ทรู อ่า
มันรู้สึกว่ามันมีเซิร์ฟมันมีเลดีเดย์อยู่นะตั้งแต่เช้าแล้วกดยาแล้วมันต้องรอแป๊บนึง
ตั้งแต่ปิดอัปเดตอะ
อืม
มีข่าวเย็นอู้แป๊บ
จริงด้วย
หนูนัวไม่น่ากดยาน้ำแข็งเลยผมเตือนแล้วนะ
เอ๊ะ
ผมตายคาไลฟ์เพราะยาน้ำแข็งนี่แหละ
เออใช่ <laughs> ลืมไปมันสะท้อนใช่ไหม
ใช่
ชิบหายแล้ว
ยืน shooting star ห่างๆได้อยู่ อย่าใกล้ๆอย่าเข้าไปใกล้แยก็พอประเด็นแค่นี้แหละ ผมว่าผมกำลังจะปั่น tactical
เอ๊ะแล้วตัวเก่าไม่ใช่เหรอ มีตัวล่าง
ตัวเก่ามาก ใช่ ก็เดี๋ยวปั่นตอนนี้เสร็จไงเดี๋ยวไปปั่นต่อช่วงเวลาที่เหลือเนี่ย3 ชั่วโมง เท่าไหนก็เท่านั้นแหละ
ขยัน
พอดีมันได้ใบเปลี่ยนทานฟรีมาจากอีเวนต์ไงผมก็เลยว่าจะ
เอ๊ะมันเปลี่ยนทานฟรี
บิงโก
อ๋อบิงโก
เปลี่ย นทานฟรี1ตัว
อี เฮ้ยไหนวะ เอาไปฝังมั่ง ลงมาเถอะลงมาเถอะ
ลงมา บอกให้ลงมา
นี่ เอาตีแล้วก็ติดแช่แข็งอีก
แอะโอ้ เดี๋ยวดักตีหัวอีกโอเคลงมาแล้ว ผมลง first aid ผิดทางอ่ะ <laughs> ไม่เห็นนะ
เอ๊ะ
อย่าเห็นเขานะ
ไม่เห็นไม่เห็น
โอ้โห save มาเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะไฮไลท์อีก จังหวะตะกี้เลย
เอ๊ะแต่ในของแต่ละจอมันไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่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 
โอเค โอ้โหยาดีเลยมาก
เรา5 วิเห็นจะได้แต่รู้สึกว่าจริงๆกดประมาณ1ชาติเสกกว่าจะมา ปีศาจเลยดิ นัวนัวใกล้ถึงเวลาแล้ว
ยังยังยังนิดนึง ยิงแล้ว
เอ้า มือลั่น
โอ้
เสร็จเลย
เอา
ผม อีก10 วิผมแช่บอสไม่ได้ โหดีนะเนี่ยท่านพีของแรง โอ้เกตมาแฮะ
แล้วเนี่ยต้องปั่นไอชาให้เลเวลเท่าไหร่เนี่ย
อะไรนะ
ต้องปั่นไอชาให้เลเวลเท่าไหร่
93เนี่ยแล้วผมกดใบอัพเวล6ไปก็99แล้วเนี่ย
โอ้โห ใบอัพเวลหกใบ
เนี่ยจบเก มแล้วเนี่ยก็99แล้วเนี่ย
ว่องไว นะใบอัพเวลนี่มันแจกไอดีใหม่เหรอ
ใช่ดีใหม่ โอ้แหลกแหลกมาก <laughs>
มาก
เย่99ละ thank you
ๆเย้ แล้วเดี๋ยวลงต่อหรือเปล่าหรือว่าเปลี่ยนไปเวลชุง
อ่า ไม่ เดี๋ยวไปเวลอีกไอดีละ93แล้วทุกคน94
โอเค
95 96 97 98 99
ไวโอเลตโพล่าเลเวล99
นอนตายแป๊บ
อยู่ช่วงไหนวะใบเปลี่ยนทานฟรี
ดูคลิกดูตรง reward ได้ครับ
เปลี่ยนคลาสสองด้วยสามตัวละครเนี่ยต้องสร้างตัวละครใหม่เหรอเนี่ย
ไม่นับตัวที่มีอยู่แล้ว ดังนั้นนัวผ่านเลยทันทีที่รับ quest
อ๋อ เรารับวันนี้เรารับ quest อื่นไปแล้วแฮะ
มารับได้3 quest นะ